สวัสดีครับ พวกเราธนเทพไพแท้ และอภิชยาโขสกุล จะขอนำเสนอ แพลตฟอร์มสะท้อนความคิดเพื่อพัฒนาความเข้าใจที่ดีขึ้นในสมาชิกของครอบครัวต่างวัยหรือเราเรียกกันสั้นๆว่าคูมามินั่นเองครับ โดยโครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาโปรเจกต์ปีการศึกษา 2562 ครับ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง โดยโครงการของเราครับประกอบไปด้วยสมาชิก 2 คน และอาจารย์ที่ปรึกษา ดร.พรสุรี แจ่มศรีครับ ในส่วนของเนื้อหาที่เราจะพูดถึงนะครับจะประกอบไปด้วย 3 ส่วนครับ ในส่วนแรกความเป็นมาของการทำคูมามินะครับ ส่วนที่ 2 กระบวนการพัฒนาและ design process ครับผม และส่วนที่ 3 การ validation และก็การสรุปผลครับ ในส่วนแรกนะครับเราจะขอพูดถึงความเป็นมานะครับผมว่าทำไมถึงจะต้องมีแอปพลิเคชันคูมามิขึ้นมานะครับแอปพลิเคชันคูมามินะครับผมเราทำขึ้นนะครับโดยที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความว่าจริงๆแล้วเนี่ยการสื่อสารทุกๆอย่างเนี่ยมันไม่ได้สามารถที่จะสื่อสารสื่อจริงๆของเราได้ 100% นะครับหรือความหมายของเราเนี่ยไปได้ 100% รวมไปถึงในยุคที่เรามีโซเชียลมีเดียมากมายขนาดนี้ครับบางทีการข้อความหลายอย่างเนี่ยอาจจะตกหล่นหรืออาจจะขาดเกินได้ ซึ่งปัญหาที่เราเล็งเห็นนะครับเกิดขึ้นในกลุ่มครอบครัวครับผมกลุ่มครอบครัวของ ที่มีสมาชิกของลูกนะครับแล้วก็พ่อแม่เนี่ยไม่ได้อาศัยอยู่ด้วยกัน ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับก็คือการที่เราพึ่งพาโซเชียลมีเดียอย่างเดียวนะครับในปัจจุบันซึ่งมีอยู่มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Line Facebook Instagram Twitter เนี่ย ซึ่งหลายๆอย่างเหล่านี้ครับเราคุ้นชินกับสิ่งที่เรียกว่า synchronous communication นะครับหรือว่าการสื่อสารที่เราสามารถสื่อสารได้แบบทันท่วงทีแบบประเภทแบบเป็น Line นะครับส่งไปปุ๊บขึ้นปั๊บเลยเป็นเรียกว่าเป็น synchronous communication ซึ่งการสื่อสารรูปแบบนี้ครับสร้างความตึงเครียดให้กับตัวบุตรหลานนะครับทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ยเวลาพ่อแม่ส่งมาเนี่ยต้องตอบทันทีในส่วนของพ่อแม่เองนะครับก็มีความคาดหวังว่าลูกเนี่ยจะต้องตอบทันทีถ้าลูกไม่ตอบเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายได้ก็ทำให้ตัวบุตรหลานเองเนี่ยก็รู้สึกแย่แล้วก็รวมไปถึงปัญหาที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับผมของแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียสมัยนี้เนี่ยไม่ได้ครอบคลุมแล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานของกลุ่มลูกนะครับทำให้บางทีรู้สึกว่าการที่มีพ่อแม่เข้ามาอยู่ในวงสังคมโซเชียลด้วยเนี่ยทำให้เขารู้สึกอึดอัดและก็ไม่สบายใจที่จะแชร์เรื่องราวต่างๆออกไปซึ่งปัญหาเล็กๆเหล่านี้ครับมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ความห่างเหินภายในครอบครัวเนี่ยก่อตัวมากขึ้นและก็เป็นปัญหาที่ใหญ่มากขึ้นในอนาคตครับผม โดยกลุ่มโฟกัสของเรานะครับที่เราโฟกัสอยู่เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย2กลุ่มครับกลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มของเด็กนะครับผมที่อาศัยห่างจากพ่อแม่แล้วก็ตัวพ่อแม่เองนะครับที่อาจจะไม่ได้คุ้นชินกับการที่ลูกเนี่ยต้องไปอาศัยอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าไปอาศัยอยู่ไกลๆนั่นเองครับ จากการทำวิจัยวรรณกรรมนะครับหรือการทบทวนวรรณกรรมของเราเนี่ยทำให้เราพบว่าจริงๆแล้วการที่เรายิ่งอยู่ไกลกันเนี่ยก็ทำให้เรายิ่งคิดถึงกันมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะขอกล่าวถึงในบทถัดไปที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการวิจัยในมนุษย์นะครับรวมไปถึงบางทีแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยพ่อแม่อาจจะไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างก็ได้นะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องสุดท้ายครับถึงความไม่เท่าเทียมในการสื่อสารนะครับบางทีพ่อแม่อาจจะสื่อสารได้ไม่คล่องตัวนะครับหรือว่าใช้แอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียเนี่ยได้ไม่คล่องตัวเท่ากับบุตรหลานทำให้บางที พ่อแม่อาจจะรู้สึกท้อใจนะครับ แล้วก็เลิกที่จะสื่อสารกับทางนี้ไปเลย ซึ่งข้อมูลสำคัญที่เราได้พบจากการทบทวนวรรณกรรมนะครับ ก็คือเรื่องของ importance of awareness between family members นะครับ หรือว่าการรับรู้ซึ่งถึงตัวตนนะครับของสมาชิกครอบครัวที่อยู่ด้วยกัน ซึ่งตรงนี้นะครับความสำคัญก็คือทำให้เราพบว่าจริงๆแล้วพ่อแม่เนี่ยหรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยไม่ได้จำเป็นจะต้องรู้ทุกอย่างนะครับว่าลูกอยู่ชั้นอยู่ที่ไหนทำอะไรทำอย่างไรนะครับไม่ได้ต้องเป็นต้องรู้ตลอด แต่มันมีข้อมูลบางอย่างครับผมที่ถ้าครอบครัวรู้แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าโอเคฉันสบายใจแล้ว เราเลยนำตรงนี้ครับมาพัฒนาต่อยอดนั่นเองครับผม
โดยจากที่เราได้ทำ Literature Review และได้ศึกษาแอปพลิเคชันที่มีอยู่ก่อนหน้า ทำให้เราได้ทราบว่าแอปพลิเคชันที่มีอยู่ก่อน ยังไม่ตอบโจทย์ในด้านการใช้งานหรือฟีเจอร์ต่างๆสำหรับการใช้งานในครอบครัวค่ะ โดยจากการที่เราได้ศึกษาแอปพลิเคชันที่มีผู้ใช้งานจำนวนมาก อย่างเช่น Facebook Instagram Twitter หรือแม้กระทั่ง Between ที่มีจุดประสงค์ที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อกลุ่มคนที่เฉพาะเจาะจงกว่าเพื่อน หรือคนรู้จัก ทำให้เราได้รู้ว่ายังมีช่องโหว่ในด้านการใช้งานที่มุ่งเน้นไปในด้านการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวค่ะ ต่อมาเราจะมาเล่าขั้นตอนการขออนุญาตการทำวิจัยในมนุษย์ หรือการทำ Human Research สำหรับการทำโปรเจกต์ในครั้งนี้ เราทำอะไรไปบ้าง เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลที่จะนำมาวิเคราะห์ ปรับปรุง และแก้ไขให้เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจในเว็บแอปพลิเคชันของเราค่ะ โดยขั้นตอนแรกเราได้ขอเอกสารการรับรองวิจัยในมนุษย์จากหน่วยงานคริสของสถาบัน โดยได้รับการอนุมัติให้ทำการวิจัยในครั้งนี้ได้ โดยก่อนหน้านี้เราได้สอบ Certificate ของวช. เพื่อที่จะนำมาประกอบเอกสารการขอการรับรองการวิจัยจากสถาบัน โดยการสอบ Certificate ของวช. ทำให้เราได้ทราบถึงขอบเขตและกฎเกณฑ์ในการทำวิจัยในมนุษย์ค่ะ โดยขั้นตอนที่ 2 เราได้ทำการค้นหาผู้เข้าร่วมการทำสนทนากลุ่มตามที่ได้วางเงื่อนไขเอาไว้ โดยเราได้ส่งจดหมายที่ระบุเงื่อนไขการทำสนทนากลุ่ม ให้กับผู้ที่รู้จัก เช่น เครือญาติ เพื่อน และผู้ที่รู้จัก หลังจากนั้นเมื่อเราได้ผู้เข้าร่วมการสนทนากลุ่มครบแล้ว เราจึงทำการส่งเอกสาร Consent Form และเอกสารที่ระบุขั้นตอนการทำสนทนากลุ่มในครั้งนี้ให้ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 เราได้ทำสนทนากลุ่มโดยใช้คำถามปลายเปิด เพื่อให้ผู้เข้าร่วมได้มีการแชร์ประสบการณ์กันอย่างอิสระ โดยเมื่อเรามีคำถามเพิ่มเติม เราจะถามเมื่อการจบหัวข้อนั้นๆค่ะ ทำให้เราได้รับข้อมูลที่น่าสนใจในการนำมาพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันของเรา ส่วนขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนสุดท้าย คือการนำข้อมูลที่ได้จากการทำสนทนากลุ่ม โดยเอามาวิเคราะห์เป็นฟีเจอร์ โดยการสกัดจากการฟังซ้ำ ทำให้เราได้ข้อมูลเชิงลึกที่หาไม่ได้จากการเก็บข้อมูลแบบเลือกคำตอบค่ะ โดยหลังจากนั้นเราจะนำฟีเจอร์ใหม่ที่ได้มาเปรียบเทียบกับฟีเจอร์ตัวที่เราได้จากการทำ Literature Review ค่ะ โดยการสรุปข้อมูลที่ได้จากกลุ่มผู้ปกครองในครั้งนี้ก็คือ 1. ผู้ปกครองไม่ได้ต้องการมีส่วนร่วมบนโซเชียลเน็ตเวิร์กของเด็กมากขนาดนั้น เพราะว่าคิดว่าเป็นการลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของลูก และก่อให้เกิดความไม่พอใจหรือช่องว่างค่ะ 2. ระยะทางมีผลต่อความเป็นห่วงของผู้ปกครอง 3. สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆที่พวกท่านใช้ในปัจจุบัน ด้วยวิธีการใช้ที่แตกต่างกับที่บุตรหลานใช้ อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในตัวบุตรหลาน ทั้งนี้ทั้งในด้านการสื่อสารและความคาดหวังค่ะ โดยส่วนข้อมูลที่ได้จากบุตรหลานได้แก่ 1. ผู้เข้าร่วมหลายท่านรู้สึกไม่สบายใจเมื่อต้องใช้งานสื่อโซเชียลมีเดีย เมื่อเพื่อนๆใช้งานแล้วก็ต้องมีครอบครัวใช้งานอยู่ด้วย 2. ผู้เข้าร่วมมักชื่นชอบการวิดีโอคอลแบบเสียงหรือแบบภาพมากกว่าที่จะอัปเดตข้อมูลต่างๆ ให้กับครอบครัวได้รับรู้ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย 3. ผู้เข้าร่วมไม่อยากเปิดเผยหรือแชร์บางสิ่งบางอย่างกับครอบครัวบนสื่อโซเชียลมีเดีย ทั้งนี้เนื่องจากมีปัญหากันมาก่อนค่ะ ดังนั้น key ในการออกแบบแพลตฟอร์มเพื่อสนับสนุนความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวนั่นก็คือ 1. ข้อความที่สื่อถึงอารมณ์และความรู้สึกได้ โดยจากการทำ literature review และการทำสนทนากลุ่มในครั้งนี้ทำให้ได้ทราบว่าอารมณ์และความรู้สึกที่ได้สื่อสารไปในข้อความในแต่ละครั้ง มีผลทั้งผู้รับและผู้ส่งค่ะ 2. การรับรู้ความเป็นไปของสมาชิกในครอบครัว โดยหากผู้ปกครองไม่ได้รับทราบว่าลูกกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหน หรือช่วงนี้เป็นอย่างไร ก็จะก่อให้เกิดความกังวลได้ค่ะ 3. มุ่งเน้นการพัฒนาตัวเว็บแอปพลิเคชันคูมามิให้เป็นสื่อที่เติมเต็มการสนทนาในทางเลือก ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นจะต้องใช้งานอยู่ตลอดเวลาค่ะ และสุดท้ายพวกเราได้มุ่งเน้นการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันคูมามิให้อยู่ในรูปแบบการสื่อสารแบบ asynchronous communication เพื่อที่จะได้ลดการคาดหวังการสื่อสารจากทั้งสองฝ่าย โดยให้มีระยะและจังหวะในการติดต่อสื่อสาร เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องคอยตอบอยู่ตลอดเวลา และให้ใช้งานได้ในเวลาที่เราต้องการใช้งานมันจริงๆค่ะ โดยสรุป Key Feature ทั้งหมดของเว็บแอปพลิเคชันคูมามิมีทั้งหมด 5 ฟีเจอร์หลักนั่นก็คือ การแชร์ status ในรูปแบบข้อความ ข้อความเสียง และข้อความรูปภาพ การจัดเก็บวันสำคัญของครอบครัว การจัดเก็บบันทึกของครอบครัว การใช้งานที่ง่ายและสะดวกรวดเร็วโดยการพัฒนาในรูปแบบ Progressive Web App และการพัฒนาให้สามารถใช้ร่วมกันในกลุ่มครอบครัวได้ค่ะ
ในส่วนที่2นะครับจะพูดถึงการพัฒนาคูมามินะครับผมว่าเรามี design process อย่างไรบ้างนะครับจากที่อ้างอิงนะครับก็คือเรามีการทำขั้นตอน 5 ขั้นตอนด้วยกันครับผมไม่ว่าจะเป็นการวิจัยนะครับแล้วก็นำข้อมูลเนี่ยมาวิเคราะห์นะครับผมเพื่อให้ได้ key หลักที่เราจะพัฒนาครับผมแล้วก็นำไปดีไซน์ครับผมผ่านการ wireframe แล้วก็ทำ prototype ขึ้นมานะครับขั้นตอนต่อมาครับคือการ development นะครับผมพัฒนาขึ้นมาเป็นเว็บแอปพลิเคชันที่เราต้องการนะครับแล้วก็รวมไปถึงการ validation ก็คือมีการนำแอปพลิเคชันนะครับไปทดสอบการใช้งานจริงนั่นเองครับ ดังนั้นคำถามก็คือเราออกแบบหน้าตา user interface ของเรายังไงนะครับ เราเริ่มต้นเนี่ยด้วยการนำข้อมูลที่เราได้จากการทำ human research นะครับ market research แล้วก็รวมไปถึง literature review นะครับ มาวิเคราะห์นะครับผมแล้วก็ตั้งเป็น key หลักพัฒนาขึ้นเป็น wireframe เป็น prototype ครับผมแล้วก็นำไปทดลองในกลุ่มผู้ใช้จริง เพื่อให้เราได้ผลจริงๆนะครับว่าผู้ใช้เนี่ยต้องการอะไรนะครับ โดย key หลักในการดีไซน์ของเรานะครับแบ่งออกเป็น 3 อย่างด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้งานง่ายครับผม ดูแล้วสบายตา และก็รวมไปถึงสามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่เราต้องการได้จริงๆนะครับ โดยดีไซน์เนี่ยเราออกแบบออกมาเป็น 3 ขั้นตอนนะครับ ก็คือมี iteration แรกครับผมซึ่งเป็นในขั้นตอนที่เราได้จากการทำ literature review อย่างเดียว แต่เรายังไม่ได้มีการทำ human research นะครับ ในส่วนที่ 2 ครับผมเป็นเวอร์ชันที่หลังจากที่เราทำการทำ human research แล้ว แล้วก็ทำให้เราได้เห็นไปถึงปัญหาจริงๆแล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราจึงได้มีการปรับปรุงหน้าตาและก็ core feature นะครับผมให้เข้ากับการใช้งาน แล้วก็แก้ไขปัญหาที่เราตั้งขึ้นได้ครับผม ในส่วนที่3ครับผมเป็นดีไซน์จริงๆ ที่เราพัฒนาขึ้นใช้นะครับ โดยมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้สามารถพัฒนาได้ง่ายนะครับผมและสอดคล้องกับหลักการของ Node.js ครับ โดย Tech Stack ที่เราใช้นะครับผมจะประกอบไปด้วย Front End ครับผมเป็น React แล้วก็เป็น Firebase Hosting นะครับแล้วก็พัฒนาด้วย HTML5 นะครับ Back End เราใช้เป็น Node.js ครับผมคู่กับ Firebase Cloud Function นะครับและ Database Host บน Cloud Firestore แล้วก็มีแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับผมที่ใช้ในการพัฒนาแล้วก็ validate นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Visual Studio Code นะครับและ Google Lighthouse นะครับผมในการพัฒนาแล้วก็ทดสอบ performance นะครับรวมไปถึง Postman ครับผม ตัว System Overview ของเรานะครับก็คือทำงานโดยที่จะมี Group Family นะครับเป็น Family หลาย ๆ Family แล้วทำงานอยู่บนแอปพลิเคชันตัวเดียวกันนะครับซึ่งแอปพลิเคชันจะติดต่อกับทาง Database นะครับ System Architecture ของเรานะครับผมก็จะประกอบไปด้วย User นะครับผม User เนี่ยจะติดต่อกับส่วนหน้าตาครับผมผ่านเว็บแอปพลิเคชันที่พัฒนาโดย React.js นะครับผมเป็นอยู่บน Firebase Hosting ซึ่งตัว Firebase Hosting เนี่ยจะต่อกับ API ทั้งหมด 3 ส่วนนะครับผมซึ่ง host อยู่บน Firebase Cloud Function นะครับทั้งหมด host พัฒนาโดย Node.js ครับผมไม่ว่าจะเป็น User Management Service นะครับควบคุมการจัดการ User ต่างๆนะครับคนเข้าคนออกสมัครสมาชิกใหม่ เป็น Content Management ครับผมเป็น CRUD นะครับแล้วก็รวมไปถึง Push Notification นะครับผมที่จะสามารถส่งการแจ้งเตือนนะครับไปถึงกลุ่มผู้ใช้อื่นได้โดยที่จะไม่พลาดการสื่อสารนะครับผม Database Design ของเรานะครับก็คือใช้เป็น NoSQL นะครับผมและ host อยู่บน Firebase Cloud Store ครับ Use case ของเรานะครับผมจะประกอบไปด้วย 5 use case หลักๆนะครับผมแล้วก็จะมี use case ย่อยๆข้างใน ประกอบไปด้วย user management ครับผมการจัดการ user การใช้งานทั่วไปนะครับผมการจัดการ status การจัดการบันทึกครอบครัว และการจัดการวันครบรอบนะครับ
โดยหลังจากที่เราได้นำเว็บแอปพลิเคชันกูมามิให้กับผู้ใช้งานได้ทดลองใช้งานจริง ได้รับผลตอบรับค่อนข้างดีค่ะ สอดคล้องระหว่างทฤษฎีการพัฒนาและความต้องการ โดยผู้เข้าร่วมได้กล่าวว่าชื่นชอบการออกแบบฟีเจอร์และ UI การใช้งานค่ะ เมื่อใช้งานไปในระยะหนึ่ง ในส่วนของผู้ปกครองได้กล่าวว่าในครอบครัวของตนมีการ พัฒนาที่ดีขึ้นในด้านความสัมพันธ์ และสามารถลดความตึงเครียดจากการใช้งานสื่อโซเชียลในรูปแบบ Synchronous Application ได้ค่ะ ปัญหาที่เราพบจากการพัฒนาโครงการในครั้งนี้นั่นก็คือ มีความยากลำบากในการศึกษาเอกสารงานวิจัยเป็นอย่างมาก ทำให้ขั้นตอนการทำงานต่างๆล่าช้า บวกกับการขอการรับรองการวิจัยในมนุษย์ของสถาบันหรือหน่วยงานคริสต์ ที่ทำให้ต้องรอกระบวนการตามกฎระเบียบและความพร้อมต่างๆ ที่ยังไม่พร้อมของสถาบันและรอบเวลาทำให้เกิดการล่าช้าในการดำเนินงานค่ะ แต่ก็สามารถ ดำเนินงานได้อย่างสำเร็จลุล่วงค่ะ และจาก feedback การใช้งานของผู้เข้าร่วมทำให้เราได้ทราบว่ายังมีฟีเจอร์การใช้งานต่างๆ ที่ผู้เข้าร่วมรู้สึกว่าหากมีก็จะทำให้เว็บแอปพลิเคชันของเรามีความน่าใช้งานและสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น อย่างเช่น การใช้แฮชแท็กสถานที่ การเพิ่ม media ในรูปแบบวิดีโอ และการทำแอปพลิเคชันให้มีความเสถียรยิ่งขึ้น การพัฒนาในรูปแบบ mobile application โดยส่วนนี้จะเป็นแผนการพัฒนาต่อไปของพวกเราค่ะ ต่อไปจะเป็นการ demo ค่ะ
สวัสดีครับ ในส่วนนี้จะเป็นการ demo การใช้งานแอปพลิเคชัน Kumami นะครับ ในขั้นตอนแรกเราจะทำการเปิดเว็บเบราว์เซอร์นะครับภายในโทรศัพท์มือถือ ซึ่งตัวเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยสามารถใช้ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome Safari หรือว่า Opera นะครับ เมื่อเปิดขึ้นมานะครับ เราสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ kumami-e368f.firebaseapp.com นะครับ เพื่อใช้งาน สำหรับการใช้งานในรูปแบบของ PWA หรือว่า Progressive Web App นะครับ เราสามารถทำได้ด้วยการกดจุด 3 จุดนะครับ ซึ่งนี้เป็นการสาธิตในรูปแบบของ Google Chrome นะครับ แล้วเลือก Add to Home Screen ครับ เมื่อ Add to Home Screen แล้วเราสามารถกด Add เมื่อกด Add แล้วนะครับ เราจะได้แอปพลิเคชัน Kumami นะครับขึ้นมา โดยแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ จะรันอยู่ในรูปแบบของ Progressive Web App นะครับ เราจะลองมาดูกันเลยครับ เมื่อเปิดแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวแอปพลิเคชันนั้นจะไม่มีตัว URL นะครับ ก็คือสามารถใช้งานในแบบ Progressive Web App ได้เลย ทีนี้เราจะทำการสมัครสมาชิกนะครับ โดยใน scenario นี้นะครับ เราจะทำการเป็นสมัครเป็นคุณแม่ครับผมที่ต้องการที่จะเข้าร่วมกลุ่มครอบครัวที่มีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมีประกอบไปด้วยคุณพ่อและก็ลูกสาวนะครับ ก็จะขอใส่เป็นคุณแม่นะครับ ใส่เป็นแม่ได้เลย ตัวอีเมลนะครับ เราก็จะขอใส่เป็นอีเมลของคุณแม่นะครับ เป็นนี่นะครับ wanravi ครับผม @gmail.com ส่วนนี้เป็นบุคคลสมมุตินะครับ password เราจะลอง test นะครับ สมมติว่าเราใส่เป็น password เป็น 123456 ครับผม เพราะว่า password ต้องขอเป็น 8 ตัวขึ้นไปนะ ในที่นี้จะขออนุญาตกำหนด password นะครับ กดสมัครสมาชิกครับผม เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ ในกรณีที่คุณแม่นั้นมีรหัสครอบครัวอยู่แล้ว ก็เลือกเป็นสถานะครอบครัวได้เลยครับ ก็จะทำการใส่ QOH นะครับ QAX แล้วก็กดต่อไปได้เลยครับ ทีนี้ครอบครัววิริยานะครับผมชื่อเล่นของครอบครัวกดยืนยัน ทีนี้ก็คือ สามารถใช้งานได้แล้วนะครับผมเป็นครอบครัวคุมามินะครับผมครอบครัววิริยา แล้วก็กดเริ่มต้นใช้งานได้เลยครับ เมื่อกดเริ่มต้นใช้งานนะครับ ก็จะมาสู่หน้าหลักนะครับ ซึ่งในหน้าหลักเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสถานะด้านบนครับผมสำหรับแสดงสถานะล่าสุดของแต่ละสมาชิกนะครับ และด้านล่างก็จะเป็นสถานะของทุกคนเรียงตามวันที่นะครับผม ซึ่งในส่วนถัดไปนะครับ ผมเราจะทำการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์คุณแม่ครับผมจะได้สมาชิกครอบครัวจะได้ทราบนะครับผมว่าเป็นคุณแม่แล้วไปที่การตั้งค่าเลยครับผม ในส่วนนี้นะครับ เราเลือกที่ตั้งรูปประจำตัวครับ เราเลือกเป็นไฟล์นะครับ นี่เรากดปุ๊บ รูปคุณแม่ก็ทำการอัปโหลดขึ้นไปนะครับผม แล้วก็จะเป็นรูปคุณแม่นะครับ ในส่วนนี้ ทีนี้พอกลับมาหน้าหลักนะครับผม เราจะลองทำการอัปเดต status นะครับผม ในส่วนนี้สามารถโพสต์ได้นะครับผม หรือว่าอัดเสียงหรือว่าเพิ่มภาพนะครับ ตอนนี้เราจะขอโพสต์ status เฉยๆนะครับ ผมเป็นคุณแม่มาแล้ว นะครับ กด love ด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มสถานะไป เพิ่มสถานะนะครับผม ตัวนี้จะอัปเดตอัตโนมัตินะครับผม ก็จะเป็นคุณแม่มาแล้วนะครับ แล้วก็อัปเดตทั้งข้างบนข้างล่าง ก็คืออย่างที่บอกนะครับผมว่าข้างบนก็จะเป็นสถานะล่าสุดนะครับ ทีนี้จะขอลองอัปโหลดเป็นพร้อมรูปนะครับผม ในนี้ขอใช้อนุญาตเป็นภาพถ่ายนะครับ วันนี้คุณแม่บอกว่าเสื้อรถจังเลย จัดบ้างนะ นะครับ แล้วแม่กดเกี้ยวครับ เพิ่มสถานะนะครับผม ครับ เดี๋ยวรอสักครู่ อันนี้สมมติว่าลองอัพรูปครับผม รูปก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ตัวรูปก็จะขึ้นอัปเดตขึ้นมานะครับ ในส่วนถัดไปนะครับ ผมจะเป็นการใช้บันทึกครอบครัวครับผม เพื่อที่จะแชร์เรื่องราวต่างๆให้กันและกันนะครับ ทีนี้มีบันทึกของขวัญอยู่แล้วนะครับ ผมบันทึกอยู่บางส่วนแล้วก็มีวันครบรอบนะครับ ในวันครบรอบเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มนะครับ เพิ่มหรือแก้ไขวันครบรอบที่มีอยู่แล้วได้ ทีนี้เราจะทำการสร้างวันครบรอบใหม่ครับผมจะบอกว่าขอเป็น วันเกิดคุณแม่นะครับ ผมวันที่27 แล้วก็บอกว่าเป็นวันเกิด ของแม่นะครับ แล้วก็เนื้อหาของเราก็อาจจะเป็นว่าไปฉลองกัน เดี๋ยวแม่เลี้ยงเองนะครับ แล้วก็เพิ่มวันครบรอบเข้าไปนะครับ เมื่อเราเพิ่มเข้าไปนะครับ ตัวระบบก็จะอัปเดตนะครับผม แล้วก็พร้อมกับเคาน์ดาวน์นะครับผมกว่าจะถึงวันนั้นให้เลย ในส่วนบันทึกครอบครัวนะครับผมก็คือเป็นส่วนที่เราตั้งใจจะให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะใช้งานร่วมกันนะครับผม แล้วก็รวมไปถึงแก้ไขเนื้อหาร่วมกันได้นะครับ ที่เราจะลองสร้างบันทึกครอบครัวใหม่ครับผมบอกว่าวันนี้เป็น ข่าวนะครับ ข่าวเกี่ยวกับโควิดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ น่ากลัวมากนะครับกดเพิ่มบันทึกนะครับผม ตัวบันทึกก็จะโผล่มานะครับผมแล้วก็เรียงตามวันที่นะครับ ว่าเป็นข่าวเกี่ยวกับโควิดน่ากลัวมากนี่เนื้อหาก็จะขึ้นมานะครับอย่างที่โพสต์ไปเมื่อกี้หรือว่าจะลบทิ้งนะครับผมก็ได้เช่นกัน ทีนี้กลับไปส่วนของหน้าหลักครับผม ในส่วนหน้าหลักเนี่ยเราสามารถที่จะแก้ไขนะครับ แก้ไข status ของเราได้ อย่างเช่นบอกว่าอันนี้อยากจะแก้ไขนะครับโดยการลบรูปภาพออกแล้วก็กดบันทึกนะครับ ก็สามารถที่จะแก้ไขเนื้อหาหรือโพสต์ต่างๆนะครับ ผมที่เราทำเข้าไปได้ นะครับ แต่ว่าก็จะไม่สามารถแก้ไข status ของผู้ใช้คนอื่นได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นของส่วนบุคคลเท่านั้น ทีนี้ไปดูในส่วนของการตั้งค่าครับผม ในส่วนของการตั้งค่านะครับผมก็จะประกอบไปด้วยชื่อจริงนะครับ อีเมล แล้วก็การตั้งค่าข้อมูลส่วนตัวต่างๆ เช่นการตั้งชื่อ แล้วก็ตั้งรูปประจำตัวนะครับ หรือว่าในการตั้งค่านั้นสามารถที่จะตั้งค่าแก้ไขชื่อนะครับ ผมหรือถึงตั้งรหัสผ่านใหม่ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกดออกจากกลุ่มครอบครัวนะครับ ในกรณีที่ว่าต้องการจะกดออกจากกลุ่มนะครับ และนี่ก็เป็นการใช้งานคร่าวๆนะครับผมของ ตัวแอปพลิเคชัน Kumami นะครับ ซึ่งใช้งานในรูปแบบของ Progressive Web App นั่นเองครับ ขอบคุณครับ